อ่ะฮึมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับไอยาว Channel ครับผม วันนี้ไอยาวจะพาทุกคนมาลงดันหนอนนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆ และประหยัดงบมากที่สุดครับผม โอเค อันดับแรกให้ทุกคนมาดูของที่ต้องใช้งานในการลงดันนะครับผมหนึ่งคือไอติมที่จะบวกค่าฮิตและค่าฟรีค่าฮิตสิบและค่าฟรียี่สิบเป็นเวลาสิบนาทีครับและอาหารเด็กบวกสี่ที่ได้จากซาร่านะครับผมแล้วก็ยากันไฟยากันน้ำนะครับผมมีแค่นี้ของที่ต้องใช้งานแล้วก็มาดูอุปกรณ์สวมใส่มีอะไรบ้างหนึ่งคือเสื้อกันน้ำเสื้อกันน้ำหรือมัฟเอ็กซ์เดียนกันน้ำสามช่องนะครับผมแล้วก็เสื้อกันไฟแล้วก็เสื้อ Evil Dude นะครับผมถามว่าใช้ยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าเราจะใช้ตอนไหนอะไรยังไงและก็สุดท้าย Silver Smith นะครับไม่อันนี้ผมใส่การ์ดเฉยไม่ต้องไปยุ่งเราไม่ต้องไปสนใจเรามาสนใจตรงที่ตัว Dispel ที่ใช้ในการ Dispel บอสหนอนตัวสุดท้ายนะครับถ้าเราใส่เข้าไปก็จะมีอยู่นี่นะครับผมเอาไว้บน shortcut นะครับผมโอเคไปลงกันเลยเราจะพาทุกคนไปลงดันหนอนอย่างง่ายแสนสุดง่ายเลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้อาหารออกก่อน โอเค สร้างตี้เปิดดันเลยครับผมให้คลิกตรงรอรอ เอ็น พี ซี บอกแล้วทีนี้เราก็คลิกทางวาร์ปนี้นะครับขั้นตอนแรกคือหลังจากนั้นให้เพื่อนๆเอาโทรศัพท์ขึ้นมาจับเวลานะครับผมซึ่งด่านแรกเราจะจับเวลาเป็นสี่สิบห้าวิด่านที่สอง สี่สิบห้าวิด่านที่สาม สี่สิบห้าวิด่านที่สี่ ห้าวิและด่านสุดท้ายด่านบอสเจ็ดสิบห้าวินะครับผมเมื่อเพื่อนๆคุยกับ เอ็น พี ซี มันจะมีเอฟเฟกต์ skill Hiding หรือ skill มุดใต้ เอ็น พี ซี ช่วงช่วงพริบตาเดียวตอนนั้นแหละครับให้ทุกคนจับเวลาสี่สิบห้าวินาทีนะครับแล้วก็ออกไปหน้าเลือกตัวละครนะครับผมพอหลังจากสี่สิบห้าวิก็ให้ทุกคนเข้ามายังเกมนะครับผมโอเคกดคุย นี่มันก็จะมีเป็นรูปแสงใต้ใต้เท้า เอ็น พี ซี นะครับ ก็ เดี๋ยวต้องมาดักรอตรงนี้ครับมันจะมีนอนอยู่ตัวหนึ่งให้ให้ให้เพื่อนๆรีบออกนะครับผมโอเครีบออกเลย รอสักครู่นะครับสี่สิบห้าวิ โอเคเมื่อครบสี่สิบห้าวิให้เพื่อนๆเข้าไปในเกมนะครับผม หลังจากนั้นก็เดินลากหนอนมาเรื่อยๆเลยครับโอเคนะครับทุกๆครั้งที่เราลาก monster จะต้องใส่เสื้อ Evil Dude ก่อนนะครับผมอ่าอีกอย่างถ้าเป็นอาชีพกิโยตินก็ให้มุดดินนะครับ skill มุดดินแล้วก็เดินลาก และเพื่อนอย่าลืมใส่เสื้อ Evil Dude นะครับโอเค เราต้องเช็คดีดูดีๆนะครับเสื้อว่าเราใส่เสื้ออะไรบ้างลากมาเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินยาเร่ง ไปลากมาเรื่อยๆนะครับ การที่เราทำบั๊กหนอนจะทำให้ลดปริมาณหนอนลดลงนะครับเหลือประมาณสิบสองตัวให้เราลากประมาณ เก้าถึงสิบ ตัวนะครับประมาณสิบตัวอ่าลากกันมาเลย ลากมาเรื่อยๆเลยนะครับพยายามอย่าให้มันหลุดหรือแตกจากแถวนะครับแล้วก็พยายามอย่าให้มันตีเราเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาครับเมื่อเรามั่นใจว่าเราลากครบแล้วเราก็กด อี ที พี ครับแล้วก็ปั่น เห็นไหมครับเราจะโดนพิษแค่ครั้งละหนึ่ง หลังจากนั้นก็ให้ฆ่าบอสมินิบอสครับ ปั่นไปเลย ปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นไปได้เราก็กำจัดไข่ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้มินิบอสเลือดเพิ่มนะครับผม โอเคเมื่อเสร็จแล้วก็กดหีบสมบัติด่านต่อไปเป็นด่านน้ำนะครับด่านนี้ก็สี่สิบห้าวิเหมือนกันในการทำบั๊กเพื่อให้หนอนมีจำนวนน้อยลงนะครับกดคุยเลยมันก็จะมีแสงใต้เท้าปุ๊บ แล้วจับเวลาเราก็ออกครับรอสี่สิบห้าวิ ถามว่าเลยหลังจากสี่สิบห้าวิแล้วเข้ามาเกมได้ไหมห้าสิบวิก็เข้าได้ ก็เข้าได้เหมือนเดิมนะครับแต่ก็คืออย่างน้อยสี่สิบห้าวิ หักลบแล้วก็ประมาณนี้ครับผม โอเคเมื่อครบสี่สิบห้าวิแล้วให้เพื่อนเข้าเกมนะครับหลังจากนั้นให้กินยากันธาตุน้ำไว้รอเลยนะครับ แต่เสื้อเราก็ยังใส่เสื้ออีวิดุสก่อนอยู่นะครับเราก็ดำดินมุดดินครับมุดดินแล้วลากเลยถามว่ามุดดินทำไมมุดดินเพื่อหลบหลุมหนอนนะครับ เพื่อมันจะเป็นอุปสรรคในการลากนั่นนะ โอเคเห็นไหมเราพยายามอย่าโดนตีนะครับก็ลากมาเรื่อยๆเลยประมาณสิบตัวโอเคเราก็ต้องหลบหน่อยนิดนึงตามมาเลยเดินเดินเดินหลบมาเลยสี่ตัวแล้ว ส่วนเทคนิคการเดินลากก็แล้วแต่ละคนนะครับที่จะเดินลากหนอนยังไงให้ได้ไม่แตกแถว ผมก็จะเดินขึ้นมานิดนึงเผื่อมีหนอนแถวๆนี้ โอเค ลากอ้อมมาลากอ้อมมา ส่วนบางคนอาจจะนับก็ได้นะครับแต่ผมไม่นับผมก็ลากพอสมควรคิดว่ามันสิบตัวก็ จัดการเลยแต่เราก็ช่วงนี้เราก็ ปั่นพอหนอนตายให้รีบเปลี่ยนเป็นเสื้อนะครับเปลี่ยนเป็นเสื้อเป็นเปลี่ยนเป็นมัฟน้ำนะครับผม โอเคเปลี่ยนเป็นมัฟน้ำเลยแล้วก็ทำการโจมตี เห็นไหมครับเราจะโดน water bomb แค่หนึ่งเองนะครับผม เอ้ ปั่นไปเลย เรียบร้อย ง่ายไหมครับทุกคนไปหลังจากนั้นให้มุดดินนะครับให้ทุกคนมุดดินถ้าเดินเดี๋ยวหนอนเกิดอีก มันจะลำบากเราอีกอย่างหลุมหลุมหนอนมีประโยชน์นะครับเดี๋ยวมีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวผมบอกนะครับผมไปเดินลงมา ส่วนห้องนี้ห้องไฟให้เพื่อนๆเตรียมเสื้อไฟนะครับแต่ยังอย่าเพิ่งใส่ให้ใส่อีวิรุธก่อนแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี จับเวลาสี่สิบห้าวิเหมือนเดิมนะครับผม โอเคคุยเสร็จแล้วก็รีบออกเลยครับ รอสี่สิบห้าวินะครับ ห้องไข่นี้ห้องไข่นี้ก็จะมีความแปลกนิดนึงถ้าเกิดเราเดินขึ้นไปนิดหน่อยไข่มันจะเกิดเลยนะครับผมพยายามถ้าเราเข้าวาร์ปมาเราพยายามอย่าเดินขึ้นไปข้างบนนะครับให้เดินลงมาข้างล่างแล้วกดคุยกับ เอ็น พี ซี พอคุยกับ เอ็น พี ซี ก็ให้รีบออกจากเกมนะครับ ส่วนเราถ้าเราไม่อยากให้ไข่มันเกิดเราก็ต้อง มุดดินแล้วก็เดินไปนะครับถ้าเราไม่มุดดินเราเดินหรือเรา backslide มันจะทำให้ไข่เกิดและหนอนเกิดซึ่งมันจะทำให้ลำบากในการเล่นนะครับผมโอเคครบสี่สิบห้าวิแล้วเข้าเกมได้ ด่านนี้ก็อย่าลืมกินยากันไฟนะครับผมโอเคแล้วก็ cloaking เลย cloaking นี้ผมจะใช้ cloaking ของกิโยตินในการ มุดไปนะครับเพราะว่ามันเพิ่มความเร็วในการมุด พอเจอหนอนให้เราใช้ skill cloaking ธรรมดาของของของแอดนะครับของคลาสสอง ซึ่งถ้าเราใช้ของคลาสกิโยมันหนอนมันจะมองไม่เห็นเรานะครับ ให้เราสลับใช้ได้ระหว่างการมุดเลย เห็นไหมครับมันไม่เห็นเราก็กดใช้ cloaking ของแอดปุ๊บอ่ะมันก็เห็น เราก็ลากเลย สอง สี่ ห้าตัวแล้ว หกตัว หก เจ็ด แปด แปดตัว แปดหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้แล้วลากมาเรื่อยๆอีกอย่างถ้าเราลงบ่อยเราจะรู้นะครับว่าจุดเกิดของ mini boss มันเกิดตรงไหนนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงยังไงนอนหนึ่งตัว ผมว่าน่าจะครบแล้ว อ่านี่นี่นี่ ลากมาเลยจุดเกิดมิจุดเกิดของบอสจะอยู่ตรงนี้นะ mini boss จะอยู่ตรงสามแยกนี้ โอเค ไปปัน เห็นไหมครับเราจะโดนแค่หนึ่งเองถ้าเราติดที่ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเสื้อไฟ ไข่เนี้ยมันแรงมากเลยนะครับผม เห็นไหมครับถ้าเราใส่เสื้อไฟก็จะโดนโดนน้อยลงครับผมโดนนิดนึง โอเคเดี๋ยวผมสับเป็นเสื้อ Incendian เพื่อในการความเร็วในการในการปั่นนะครับผม โอเค ผมว่าน่าจะตายก่อน มาเห็นไหมครับแป๊บเดียวง่ายดายไหมครับไปเราก็ cloaking ส่วนตรงนี้เราต้อง cloaking นะครับอย่าเดินไปเด็ดขาดเพราะว่าจะทำให้ไข่เกิด เมื่อไข่เกิดแล้วมันจะทำให้เราลำบากในการเดินไปยัง warp ต่อไปนะครับให้เพื่อนๆเดินไต่มาเลยไต่ขอบนี่มา เดินไต่มาไต่มา พอถึงตรงนี้อย่าเพิ่งเข้า warp อันเด็ดขาดนะครับผมห้องนี้จะเป็นการห้องสุดท้ายจะเป็นการจับเวลาห้าวินาทีนะครับห้าวินาทีให้เพื่อนเข้าไปจับเวลาแล้วออกจากเกมให้รวดเร็วที่สุดนะครับถ้าเราออกไม่ทัน มันจะเกิดหนอนจำนวนมากนะครับผมโอเค เข้ามา จับเวลาออก โอเคพอครบห้าวิแล้วให้เพื่อนๆเข้ามาเลยนะครับ อย่าลืมใส่เสื้ออีวิรุธเหมือนเดิมอ่าแล้วเราก็ลากครับสิบตัวเหมือนเดิมด่านนี้ก็ไม่ต้องมุดก็ได้นะครับเพราะว่าไม่มีไม่มีหนอนหนอนหนอนน้อยหนอนเขียวครับผม เราก็ลากปกติพยายามระวังพิษนะครับถ้ามีเสื้อกันพิษก็ก็ดีนะครับผม ทำให้เราแบบ โดนพิษเบาเบาลงนะครับผมลากมาเลยสามตัวแล้วโอเคสี่ตัวห้าตัวหกตัว อีกอย่างกิโยตินมี skill หนึ่งที่น่าใช้มากเลยนะครับคือ skill Weapon Blocking นี่นะครับ ซึ่งดีมากในการ tank monster นะครับผมเหมือนเป็นการแบบว่าช่วยอัตราการหลบหลีก กดปุ๊บ ซึ่ง skill นี้ก็จะมีข้อเสียสำหรับสาย cri นะครับ โอเค ปาดปาน โอเค ต้องรีบจบมอนนะครับถ้าเราจบไม่ทันเราจะตายในสนามพิษได้นะครับแต่ถ้าเราใส่เสื้อพิษก็สบายเลยนะครับผมเสื้อพิษจะช่วยช่วยได้เยอะมากเลยเฮ้ยมีดหนอนตกทุกคนเฮ้ได้มีดหนอนเฉยเลยมีดหนอนน้อยอ่ะเราก็กดเปิด ที่สำคัญคือตอนนี้เราก็เตรียมของให้เรียบร้อยนะครับเตรียมยังไงบ้าง ก็ถ้าเป็นผมนะครับก็จะใส่ Deviling แล้วก็กาตาธานอสนะครับบวกสี่เลยดื้อๆเลยนะครับผมบวกสี่เลยแล้วก็ใส่แหวน spell แล้วก็ใส่แหวนโจร เดี๋ยวนี้ถูกแล้วนะครับ หก เจ็ด เอ็ม เอง ผมว่าถ้าทุกคนเล่นมาถึงเวลหกร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็น่าจะมีเงินซื้อซื้อได้แล้ว Deviling ก็เนี่ย Deviling พอเราใส่ของเรียบร้อยแล้ว เอา Dispel ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วก็ มียา ไอติมแล้วก็ Dex แค่นี้เลยครับกินสองอย่างนี้เราก็ยืน spell แบบดื้อๆเลยเราก็จะยืน spell จนกว่าตัวเลขจะหายไป ส่วน skill ต่างๆของหนอนเราก็ใช้ step ใช้เทคนิคในการหลบเอาแล้วแต่บุคคลว่าจะใช้ยังไงนะครับ ใช้ยายานี้ตอนไหนก็กินเลยก็ได้แล้วก็เข้าไปหรือว่าเข้าไปแล้วค่อยกินก็ได้ครับผมส่วนผมจะกินเลย ใช้งานเลยเข้าไปแล้วจับเวลาเจ็ดสิบห้าวินาทีนะครับผม โอเค เข้าจับออก แล้วก็รอ เจ็ดสิบห้า วิ หรือ หนึ่งนาทีสิบห้า วินะครับผม ส่วนถ้าใครมี macro spell ก็ใช้ macro spell ได้นะครับ เพื่อ การสะดวกสบายในการ spell บางคนอาจจะเมื่อยมือก็ได้ครับ ส่วนผมผมใช้เมาส์ macro นะครับ เมาส์ macro ของ Signo นะครับ ซึ่งใช้มาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดยันเซิร์ฟตอนนี้ก็ยังไม่โดนแบนก็สามารถใช้ได้ อย่าไปใช้พวก Easy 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 อะไรสักอย่างครับผม เออ Easy Macro ก็ไม่แนะนำนะครับผมในการใช้เมาส์ที่เขาไม่แนะนำใช้ stream หลายท่านเขาก็แนะนำแล้วว่าควรใช้อันไหนอันไหนถึงจะดีนะครับผม แต่เมาส์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็มีความแตกต่างกันไป แล้วก็การใช้งานที่แตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่างผมจะมารีวิวเมาส์ตัวนี้นะครับผม โอเคก็เจ็ดสิบห้าวิแล้ว โอเคเจ็ดสิบห้าวิแล้วเข้าเกมเลยนะครับผม ก็ทำการยืน spell spell ให้ติดครับ ถ้าคิดว่าไม่ติดเราก็ backslide ถอยออกมาแค่นี้ครับ แล้วก็ยืน spell ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม เห็นไหมครับติดแล้ว ถามว่าถ้า mana หมดเราจะเอามาจากไหน มัฟมังกรขึ้น แล้วก็มัฟนี้ขึ้น โอเคเราก็ตีไปเรื่อยๆครับ ตีจนกว่า mana จะเด้ง อ่ะเราก็ตีจนกว่า mana จะเด้งขึ้นเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆ เราต้องการเพิ่ม mana ก่อนนะครับ อันดับแรก อ่ะพอ mana ขึ้นมาแล้วเราก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เพิ่มไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เต็มแล้ว แป๊บเดียวเราก็ใส่แหวน spell dispel ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยครับ ดันนอนปุ๊บ backslide spell ต่อครับ ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ก็ติดติดบ้างไม่ติดบ้างแล้วแต่ดวงครับผม อ่าที่เราใส่มัฟเดวิลิงทุกคนน่าจะรู้ว่าเพราะอะไร เพราะว่าก็ลดการโจมตีนะครับ ธรรมดา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และโดนเวทต่างๆแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งเราจะเอามาใส่กันบอสนะครับ โอเค แล้วก็ปัด เปลี่ยนเป็นมัฟมังกรปัด พอเนี่ย พอมันไล่ปุ๊บเราก็ dispel ต่อ backslide เห็นไหมระวังนะ อันตราย อันตรายนะครับทุกคน อันตรายระวัง แล้วก็ dispel ไปเรื่อยๆเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นมัฟเดวิลิงใส่แหวน dispel เนี่ยสลับเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ประหยัดมาก เราไม่ต้องไปปั๊ม store ไม่ต้องไปปั๊ม mana potion small โพ small mana อะไรต่างๆ มันเปลืองครับทุกคน ให้ทุกคนทำอย่างนี้เลย แล้วก็ dispel ไปเรื่อยๆ อ้าว ตายแล้ว งงเลย โอเค เราก็กด ยี่สิบห้า นาที ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะครับผม อย่าเพิ่งออกนะครับ เมื่อบอสตาย อย่าเพิ่งออก หรือว่าอย่าเพิ่งคุยกับ เอ็น พี ซี ให้เพื่อนๆออกมาเลยนะครับผม ออกมาแล้วก็หากล่อง โดยที่ผมจะเริ่มมาทางขวาก่อน นี่ครับจะมีกล่องหนึ่ง แล้วก็คุย ก็จะมีของตกลงมา มานาจะหมดปุ๊บ เนี่ย ปลุกหนอน ตีปันเพิ่มมานา เพิ่มเพิ่มเมื่อเต็มแล้วเราก็ backslide เก็บให้หมดนะครับ ทุกอย่างมีค่านะครับ ผมจะบอกว่าขยะในดันนี้ทุกอย่างมีค่านะครับผม โอเค แล้วทีนี้เราก็มาดู มาดูว่าขยะที่เราได้มาเป็นเงินจะตีเป็นเงินเท่าไหร่ครับ แบบไม่ ดี ซี นะครับผม ดูทุกคนได้ล้านเก้านะครับ มีดหนอนอีก โอเค ทีนี้สี่อย่างนี้มีความสำคัญยังไง เดี๋ยวผมบอกนะครับ มันสามารถเอาไปแลก อี เอ็กซ์ พี ได้ครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะลองไปแลกให้ดูนะครับ อ่า ก็คือเงื่อนไขในการแลกเอาไอเทมไปแลกเป็น อี เอ็กซ์ พี ก็คือต้อง หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นไปนะครับผม ทีนี้ให้เพื่อนๆไปเมืองพายอนนะครับ ไปเมืองพายอน โอเค เมื่อเพื่อนๆมาถึงพายอนแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเดินลงมาตรงนี้นิดนึง โอเค เพื่อนๆเห็น เอ็น พี ซี สามตัวนี้ไหมครับ นี่แหละครับ ที่เราจะเอาไอเทมพวกนี้มาแลกนะครับ อ่ะ คุยตัวนี้ก่อนเลย คนแก่นี่นะครับ แล้วก็กด enter ไปเรื่อยๆเลย ให้ดูแหวนที่ได้จาก Faceworm นะครับ โอเค กดปุ๊บ ให้เพื่อนกดแสดงหน้าต่าง อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ ว่าเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ กดไป ปุ๊บ เห็นไหมครับ อี เอ็กซ์ พี level แปดหมื่นสี่พัน แล้วก็ job หกหมื่นหกพัน นะครับ แล้วคุยตัวนี้เลย เราจะคุยตัวไหนก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เขาเขาจะเอาแหวนเราไป อ่า เดี๋ยวลองเช็คอีกทีนึงคุยได้ไหม เห็นไหมครับ เราจะได้วันละครั้งนะครับผม โอเค ให้ดูอัลบั้มรูป เขาก็จะอัลบั้มเราไป เห็นไหมครับ ได้ แปดหมื่นสี่พัน แล้วนะครับ แล้วก็คุยตัวนี้ครับ Looking Strong Man ตัวแรกชื่ออะไร And Old Woman แล้วก็ Exotic Merchant แล้วก็ Looking Strong Strong Man นะครับ โอเค เกิดปึ๊บ ปึ๊บ ให้เขาดู ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 เห็นไหมครับเขาจะเอา อ คิว เราไปนะครับ โอเค อเดสแมน ชื่ออเดสแมน โอเค ให้ดูปุ๊บ กำไรที่ได้จากรังของ Faceworm โอเค เห็นไหมครับ ได้ แปดหมื่นสี่พัน เลยนะครับผม ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ โอเค เป็นไงครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ไอ้ยาวด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆ เพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอกราบลาสวัสดีครับ บ๊ายบาย <coughs>